สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สัญญาณของเหรียญคริปโตนะครับ ก็จะมาดูเงินของเรานั้นยังคงอยู่กับที่เหมือนของลุงหรือเปล่า ลุงก็อยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบหกจุดหกสี่ ทั้งหมดเลยนะครับ ในกระเป๋าของลุงตอนนี้นะครับ ก็อัปเดตทุกอาทิตย์นะครับ ก็จะเห็นนะครับ เมื่อวานนี้ถ้าเกิดมันขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดสามเก้า นะครับ มันก็จะบวกขึ้นไป แปดพันหนึ่ง นะครับ รอดูกันต่อไปนะครับว่าราคามันเหมือนกับจะร่วงลงมานะครับ แต่ก็ต้องใช้ความอดทนนะครับ เราก็ยังคงไม่ปรับเปลี่ยนใดๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันทิศทางมันจริงๆ ถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนอะไรพวกนี้เราต้องมีการ ปรับเปลี่ยนนิดหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็เคยเราก็เลย มาดูกันก่อนนะครับ ว่าจังหวะของมันเป็นอย่างไรนะครับ มันเจอเจอเส้นต้านทานคือเส้นสองร้อยวันนะครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอเส้นสองร้อยวันมันจะย่อตัวลงมาแบบนี้นะครับ รวบรวมพละกำลังพุ่งขึ้นไปใหม่ ตอนนี้ก็คือลุ้นให้เขาสามารถที่จะพุ่งพ้นตามจังหวะนะครับ ก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ชี้ขึ้น อาร์ เอส ไอ ก็ชี้ขึ้น เพราะฉะนั้นราคามันต้อง เลยเหนือ เส้นสองร้อยวันนะครับ อันนี้เราก็ลุ้นกันอยู่นะครับ เขาจะมีสัญญาณ เลยเส้นสองร้อยวันขึ้นไปหรือเปล่า ถ้าเกิดเขาสามารถพุ่งทะลุขึ้นไปได้นะครับ ก็จะไปที่ ศูนย์จุด สี่ศูนย์ ในที่สุดนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับ ราคาของ IOST นะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบตามตรง แล้วก็มาอัปเดตราคาเงินในกระเป๋าของลุงให้รับทราบกันนะครับ กลับมาดูที่ TradingView นะครับ เพื่อจะอัปเดตราคาของเหรียญคริปโตนะครับ ตอนนี้ ลูน่าก็ยังคงทรงๆตัว แล้วก็ ยังคงสร้าง เส้นแนวเทรดไปทางด้านข้างนะครับ ก่อนที่จะ sideway up ขึ้นไปนะครับ จากตรงนี้เราก็จะเห็นว่าทิศทางของเขานั้นก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เราก็ยังคงเย็นใจกันอยู่นะครับ อย่าเพิ่งรีบ ยับยับขยับยับ ขยับ เม็ดเงินมาลงที่ลูน่านะครับ ตอนนี้เราก็รอดูจังหวะของมันนะครับ เดี๋ยวก็อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ ลุงก็ยังไม่รีบที่จะเอาเงินเข้ามา เพราะว่าจังหวะของเขานั้นคง sideway ไปด้านข้างนะครับ ถ้าเราเห็นจากจังหวะนี้ก็จะมีเส้นสองร้อยวันอยู่ด้านบนนะครับ ราคาก็อยู่ในกรอบ ตรงกึ่งกลางของ Bollinger Band แล้วก็กรอบใหญ่ของ Linear Regression นี้ก็ยังคง sideway down ลงมาด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นราคามันก็จะคงไม่เกินประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกสี่ นะครับ เพราะฉะนั้น ลุงก็ยังคงเย็นใจ แล้วก็รอมันต่อไปนะครับไปดูเหรียญ ยู เอส ดี ก็เช่นเดียวกันนะครับ ราคาก็ อยู่ต่ำกว่าเส้นสองร้อยวัน แต่ว่า เส้น linear regression นั้น sideway up เชิดหัวขึ้นนะครับ แต่ราคาก็ยังคงออก sideway ไปด้านข้างนะครับ ตัวนี้เราต้องไปดู RSI แล้วก็ดู MACD แต่ว่าในลักษณะตอนนี้เราดูแค่เส้นสองร้อยวันนะครับก็พอนะครับ มาดูที่ IOST นะครับที่เราเห็นก็คือว่าจังหวะของมันก็คือ อยู่กำลังที่จะขึ้นไปหรือยังไงก็ถ้าเกิดเขาตัดสินใจถูกเขาพุ่งเลยขึ้นไปได้ ก็จะสามารถที่จะบ่งบอกราคาว่าจะ sideway ไปที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ในที่สุด แต่ถ้าเกิดเขาไม่มี power หรือไม่มีกำลังพอเขาก็จะ พุ่งลงแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะครับเขาก็จะพุ่งลงต่ำมาอีกรอบหนึ่งเราก็อาจจะรอ ช้อนถ้าเกิดมีทุนก็จะช้อนที่ ศูนย์จุดสามสอง อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่จริงๆคือเขาจะไม่ลงมาต่ำประมาณนี้ก็จะลงมาที่ ศูนย์จุดสามสี่ เพราะจะมาตรงประมาณกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ พุ่งทะลุขึ้นไปในที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้านักลงทุนที่รออยู่ก็รอพิจารณาดูที่จะเข้าช้อนในราคาที่ ต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์จุดสามห้า ก็ได้นะครับ ดู ยู เอส ดี เห็นไหมครับว่าจังหวะของเขานั้นก็ยังคง พุ่งขึ้นไปเลยเส้นสองร้อยวันเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะหมายความว่าถ้าเราจะดูแบบก็คือ ถ้าเป็นค่าเงินบาทไทยแน่นอนว่ามันราคามันต้องเกิน เลยเส้นสองร้อยวันขึ้นไปตาม ยู เอส ดี นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ประมาณได้ว่ามันพุ่งขึ้นไปหนึ่งแล้วก็ย่อตัวลงมาแล้วก็พุ่งขึ้นไป ประเด็นก็คืออย่าให้เขาพุ่งลงมาอีกรอบหนึ่ง เราก็ลุ้นให้เขา sideway up ขึ้นไปนะครับ ทำราคาต่อไปนะครับ ก็จะได้กำไรอย่างมโหฬารนะครับ เป็นนักลงทุนต้องมีความอดทนนะครับการต้องเข้าให้ถูกจุดนะครับ เช่นเดียวทีนี้เราก็มาดูกันกับตัว BTC นะครับ จังหวะของเขาก็คือ sideway up ขึ้นไป ตอนนี้ราคาที่ แปดแสนสี่หมื่น นะครับ ราคาก็มาย่อๆอยู่แถว แปดแสนสี่หมื่น แปดแสนห้าหมื่น นะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ใกล้ๆ แปดแสนห้าหมื่น แล้วก็ แปดแสนหกหมื่น นะครับ ก็เข้าใจว่าปีนี้นั้นมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปที่ เก้าแสน ได้ในที่สุดนะครับ เราก็จะไปที่ หนึ่ง ล้านถ้าเป็น ยู เอส ดี ก็น่าจะเป็น สองหมื่นสี่หมื่น สองหมื่นห้าหมื่น นะครับ สองหมื่นสี่หมื่น หกหมื่น ราคาก็ค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถึงตอนนี้ก็คือว่า ถ้าท่านยังคงเข้าได้ก็ สามารถที่จะเข้าได้นะครับกำไรก็น้อยลงถ้าเกิดท่านเข้าตั้งแต่ตรงนี้ตอนที่เขาขึ้นมาเนี่ย ก็ถือว่า ตั้งแต่จังหวะนี้ก็ sideway ขึ้นมา ก็ถือว่าฟันกำไรยังน่าดูนะครับกำไรมโหฬารทีเดียว เราก็สบายใจตรงที่เขายืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันนะครับวันนี้คลิปตัวนี้เราก็ให้ความสำคัญกับเส้นสองร้อยวันนะครับให้เห็นว่าอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันนั้น จังหวะของเขาก็จะเป็นการขึ้นแล้วก็สร้างแนวเทรดแล้วก็ย่อลงมาแล้วก็ขึ้นสร้างแนวเทรดแล้วก็ย่อลงมา แต่ว่าในจังหวะของตัวขาขึ้นนั้นเขา มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ สองหมื่นเก้าพัน ตัวนี้สูงสุดที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็หวังไว้อย่างนั้นนะครับว่าเขาจะมีโอกาสกลับขึ้นไปนะครับ ETH นะครับ ETH ก็เป็นเช่นเดียวกันกับตัว Bitcoin เมื่อสักครู่นะครับ ราคาก็ขึ้นมาแล้วสร้างแนวเทรดขึ้นมาแล้วสร้างแนวเทรดพุ่งพ้นเส้นสองร้อยวันนะครับชะลอตัวอยู่แถวนี้ ก่อนที่จะสร้างเส้นฐานบริเวณนี้แล้วก็พุ่งขึ้นไปต่อนะครับค่าสูงสุดของเขาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก หกหมื่นหกพัน นะครับ วันนี้แต่ปีนี้เราจะได้เห็นราคาของ ETH ไปที่ หกหมื่นหกพัน นะครับ ยิ่งหลังวันที่หนึ่ง ตัวนี้ก็อาจจะเป็นที่หนึ่งที่หนึ่งมีนานะครับ ราคาก็จะพุ่งทะลุขึ้นไปอีกนะครับ เรารอดูวันที่หนึ่งมีนานะครับว่าจะมีโอกาสยังไงนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆ sideway มาด้านข้างนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ดูถึง อาร์ เอส ไอ เรายังไม่ดู เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ดูแค่เส้นสองร้อยวันนะครับ จังหวะก็ sideway ขึ้นไป ยู เอส ดี ล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับ จังหวะก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้วก็เคยยืนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ย่อตัวลงมาสร้างแนวเทรดนะครับ ลักษณะการเคลื่อนตัวเขาก็ ขึ้นไปแล้วก็สร้างแนวเทรดแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ย่อตัวลงมาแล้วก็สร้างเส้นเทรดขึ้นไปใหม่ ทีนี้ก็จะสร้างเส้นเทรดบริเวณนี้ ก่อนที่จะค่อย sideway ขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็เป็นตามทิศทางปกตินะครับ ขาบวกนะครับ ทีนี้มาดูตัว ตัว กาล่ากันนะครับ กาล่านั้นก็เหมือนจะ rebound กลับขึ้นไปนะครับ เพราะว่า เป็นแท่งเทียนแล้วมีสัญญาณการ rebound ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แต่ว่า ในทางเคลื่อนตัวของของราคาเส้นสองร้อยวันนะครับ เส้นสองร้อยวันอยู่บริเวณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ราคาจะไม่ต่ำกว่าตรงนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเขาย่อตัวลงมาอาจจะชนเส้นสองร้อยวันแล้วก็สวิงกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นยังไม่ใช่ขาลงนะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะเกือบขึ้นไปที่สองบาทกว่าๆถ้าเกิดท่านนักลงทุนเล็งเห็นและ กะเกงว่ามันมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปที่สองบาท ก็ลองพิจารณานะครับ ดูว่า จริงๆแล้วมันอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันพอดีนะครับ ยังไงซะ ก็ต้องลงมาชนเส้นสองร้อยวันแล้วก็ พุ่งทะลุขึ้นไปอีกทีแบบตัวนี้นะครับ ย่อลงมา แต่ว่าถ้าเป็นย่อครั้งที่สองก็อาจจะทะลุเส้นสองร้อยวันลงมาต่ำที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับสำหรับตัวกาล่านะครับ ก็ถือว่ายังคงยังอันตรายนะครับ กาล่าก็มีโอกาสที่ย่อตัวลงมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากเคยขึ้นไปที่ สอง บาทนะครับพอเขาย่อตัวลงมาก็ มันเหมือนกับเทรนขาลงนะครับ แต่ว่าอยู่ในกรอบของ linear regression ขาขึ้นนะครับ กรอบ linear regression มันเป็นขาขึ้น แต่ว่ามันเป็นเทรนขาลง ก็คือว่ามันยกแล้วมันก็ ย่อตัวลงมาแรง แล้วก็ยกแล้วก็ย่อตัวลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้ามันทะลุเส้นสองร้อยวันก็จะมาที่ราคา หนึ่งจุดสองศูนย์ เพราะนั้นก็อาจจะรอช้อนที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ เพราะว่ามันจะเป็นจุดต่ำอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้ต่ำสุดมันขึ้นไปสูงสุดเรียบร้อยพอสูงสุดเสร็จมันต้อง sideway ลงมาที่ต่ำนะครับ ดังนั้นกาล่าอาจจะยังอาจจะยังยังมองว่า ยังยังไม่ใช่ขาขึ้นจริงๆนะครับ มันอาจจะหลอกหลอกขึ้นไปแล้วก็ย่อกดต่ำลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า ก็รอดู เพราะว่าจังหวะของมันนั้น ให้บอกว่า ขึ้นลง ขึ้นแล้วก็ลง ก็มีโอกาสมาชนเส้นสองร้อยวัน เมื่อจากต่ำสุดมันขึ้นไปสูงสุดเสร็จ มันก็ต้องลงมาที่ต่ำสุด เพราะฉะนั้นจังหวะถัดมามันจะต้องลงมาที่ต่ำสุด เราก็รอช้อนที่ราคาต่ำสุดนะครับ ยังไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นนะครับทีนี้ก็ไปดูเหรียญอื่นๆกันก่อนนะครับ กาล่าเสร็จ แอล ดี โอ ก็ ไปที่ หนึ่งร้อยสิบ เห็นไหมครับว่าเขา บวกขึ้นไปจากเดิมทีเขาอยู่ที่ เก้าสิบ เขาก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้วก็เมติกก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไป ตอนนี้ก็อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด บาท ซี เอส ซี นะครับ หรือ ซี เอส แซด ครับก็ ราคาก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไป เช่นเดียวกับ KUBCOIN นะครับ KUBCOIN นี้ก็คือว่าเขาจะต้อง sideway ขึ้นไปที่ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด บาท อย่างที่ ลุงได้เขียนเอาไว้ว่ามันจะขึ้นเมื่อคือยืนยันเอาไว้ว่าเขียนเอาไว้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับว่าบริเวณนี้มันจะเป็น sideway up ขึ้นไป แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะลบได้นะครับ ยืนยันความแม่นของลุงนะครับ ก็บอกว่ามันจะขึ้นไปตั้งแต่วันนี้มันก็ ค่อยๆขึ้นมานะครับ แล้วอย่างนี้มันจะเป็นยังไงต่อไป มันก็ต้องขึ้นต่อไปนะครับ เราก็ไปสูงสุดที่ หกสิบแปด บาท หกสิบเก้า บาทนะครับสำหรับตัว KUBCOIN นะครับ อันนี้เป็น time frame day นะครับ เรายังไม่ได้ดูถึงฟาร์ม time frame สั้นเข้าไปอีก ถ้าเราจะเข้าซื้อ ดู time frame สี่ชั่วโมง ก็ สี่ชั่วโมงบอกว่ามัน over มัน over มันเกินเกิน linear regression ขึ้นไป เพราะนั้น การที่มันเกินไปมันจะถูกบีบบังคับให้ลงมาอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ ถ้าเราไปดู อาร์ เอส ไอ ก็จะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ ก็ชน overbought แล้วก็โอกาสที่จะย่อลงมาตามจังหวะของการ ไปบีบบังคับให้อยู่ในกรอบ linear regression นะครับ อันนี้คือ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมี condition จะมี ข้อจำกัดหรือข้อ บ่งบอกเอาไว้ว่าห้ามเกินตรงนี้ ห้ามเกินตรงนั้น ถ้าเรารู้สิ่งเหล่านี้เราก็เอามาผนวกเราก็คาดเดา ถึงจังหวะการขึ้นของมันได้นะครับ ถามว่าตรงนี้ขึ้นถึงอาจจะพอได้หรือยังมันก็ยังมีโอกาสที่ขึ้นต่อไป ก็ยังคงจะมีโอกาสที่พุ่งขึ้นต่อไปนะครับ อันนี้เป็น KUBCOIN นะครับ ทีนี้ JFIN Coin นะครับ JFIN Coin ก็ ยังคงอยู่ในระดับ sideway ก็คือว่าตรงนี้เหมือนกับขึ้นสูงสุดแล้วนะฮะ เมื่อสูงสุดตรงนี้ก็ต้องลงมาต่ำสุดนะครับ ทีนี้ก็ ดูเหมือนว่ามันจะขึ้นไปนะครับของตัว JFIN เนี่ยดูเหมือนว่าจะอาจจะกลับตัวได้อีก แต่ว่าประเด็นก็คือว่า มันยังไม่มีสัญญาณการ rebound มันยังคงจะลงได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นอย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเข้าไปหรือว่าอย่าพึ่งไปลุ้นตอนนี้นะครับ หรือ แต่ว่าประเด็นก็คือว่า มันมีโอกาสที่จะ sideway down ลงมาได้อีกนะครับ ราคาก็อาจจะมาที่ สิบเอ็ด บาทสำหรับตัวเจฟฟินนะครับ จังหวะใหญ่ๆของ Linear Regression ก็ยังคง sideway down แล้วก็เส้นสองร้อยวันอยู่อยู่ด้านบนราคา เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นขึ้นไปชน sideway down ลงมา ก็อาจจะรอรับที่ สิบเอ็ด บาทได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเจฟินนะครับ ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ทราบตามนี้นะครับ Dogecoin นะครับมีโอกาสสวิงกลับขึ้นไปที่ สาม บาท Dogecoin สวิงขึ้นไปแล้วยืนเหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปชนจุดสูงสุดของเขา ตรงนี้ตอนแรกคาดว่าจะเป็นจุดสูงสุดแต่ยังไม่ใช่นะครับ จังหวะของมันก็คือจะ อาจจะพุ่งไปชน สามจุดสอง ก่อนที่จะ down ลงมานะครับ เพราะว่าจังหวะของมันต้องมีการสวิงขึ้นสวิงลงนะครับ สูงสุดลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุด สูงสุดเสร็จก็จะลงมาต่ำสุด ยกเว้นว่าเส้นสองร้อยวันนี้เป็นตัวต้านทานก็ถ้าเกิดขึ้นไปสูงสุดย่อลงมาต้องสวิงกลับขึ้นไป เราก็จะเปลี่ยนทิศทางของ linear regression ให้ side up ขึ้นไป มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะแต่ว่าในจังหวะนี้คือทำกำไรสั้นๆ ท่านพอจะเก็งกำไรได้ อันนี้เป็น ยู เอส ดี นะครับ ก็จังหวะก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นมาหลังจากชนเส้นสองร้อยวันก็จะดีดพุ่งกลับขึ้นมา แล้วพอพุ่งขึ้นมาเสร็จเพื่อเปลี่ยนทิศทางของ linear regression ใน sideway up ขึ้นไป ถ้ามันไม่สามารถเปลี่ยนไปได้มันก็จะย่อตัวลงมา แล้วก็มาชนเส้นสองร้อยวันถ้าทะลุ ก็จะลงไปข้างล่าง แต่ถ้าไม่ทะลุก็จะดีดกลับขึ้นไปชนอีกครั้งหนึ่งเพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป ก็เรียนประมาณเรียนท่านทราบประมาณนี้นะครับ ส่วนชิบะอินุก็ยังคงทรงๆตัวนะครับอยู่ที่ พันสามร้อย ดูเอาเรานับแต่ สี่ ตัวหลังนะครับ ก็ พันสามร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ระหว่างนี้ บี ซี เอส บี ซี เอช ก็เช่นเดียวกันอยู่ที่ สี่พันหกร้อย นะครับ ตัว H bar ก็ร่วงลงมาจาก สาม บาท รู้สึกว่าจะขึ้นไป สาม บาทแล้วนะ ลองเข้าไปดูก่อนนะครับ ขึ้นไป สามจุดสอง บาท แล้วก็ร่วงลงมานะครับแล้วก็เส้นสองร้อยวันเริ่มเริ่มเกาะตัวขึ้นมาตรงนี้ เพราะนั้นราคาก็เป็นยืนยันได้ว่ามีเส้นแรงต้านรอรับอยู่ตรงนี้ ยังไงซะราคาก็โอกาสที่จะดีดกลับลงมาแล้วก็สวิงกลับขึ้นไป สามจุดสี่ สามจุดหก บาทได้นะครับสำหรับตัว H bar สัญญาณทุกตัวก็ยังคงทรงๆตัว แล้วก็ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ โดยเฉพาะ SIX นะครับ SIX ก็ยังคง sideway ไปทางด้านข้าง ตัวซิลิก้าก็เช่นเดียวกัน ราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เป็นนักลงทุนต้องมีความอดทน ก็พยายามถือเอาไว้นะครับ ราคามันจะ sideway ไปทางด้านข้างเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น ราคาเหรียญตัวไหนที่มันต่ำ อย่างเช่นทำไม ทำไมลุงถึงเข้า IOST ไว้ เพราะว่ามันราคาต่ำ เมื่อราคาต่ำมันต้องมีการ มันต้องมีvolume บีบราคาขึ้นไปสูงนะครับเขาลุ้นราคาที่มันต่ำแล้วก็ให้ขึ้นไปสูง เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ข้อนี้ช้อนในราคาที่มันต่ำเพราะยังไงซะมันก็ต้องขึ้นไปสูงนะครับ มันเป็นไปตามจังหวะ กฎเกณฑ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูน่ามันอยู่ต่ำมันยังไงมันก็ต้องดีดขึ้นไปสูง แต่ว่ายังไม่ใช่จังหวะ เร็วๆวันนี้นะครับ ก็อาจจะลุ้นใน ถ้าถ้าเป็น IOST พุ่งขึ้นไปที่ สี่ ศูนย์จุดสี่ กว่าๆ ศูนย์จุดสี่ห้า คัดเอาออกมาเพื่อมาเข้า Luna เพราะ Luna นั้นยังคงมีโอกาสที่จะสวิงขึ้นไป แม้ว่ามันจะสวิงขึ้นไปแค่ ศูนย์จุดศูนย์ ก็อาจจะเป็นไปได้ หรือจะไปที่ หนึ่ง สตางค์ ก็อาจจะทำเงินให้เราได้นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าในระหว่างนี้เราเราก็ คือตัวนี้มันมันนอนอยู่เฉยๆ มันอยู่บริเวณนี้เราก็เอาเงินของเรามา ขยับขยายให้มันมี มีมีมากกว่านะครับ เราก็ คัดเอาเอาเงินที่นอนอยู่เฉยๆใน Luna ออกมาหาเงินจากตัวอื่น แล้วพอได้จังหวะเราก็กลับเข้าไปใน Luna แล้วมันก็จะสวิงขึ้นไป อันนี้คือแนวคิดเห็นส่วนตัวของลุงนะครับ ต่างๆจะเห็นยังไงก็แล้วแต่ท่านนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ เราก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของกระเป๋าลุงให้ดู แล้วก็กลยุทธ์ของลุงนะครับว่า เริ่มตั้งแต่เอาเงินเล็กๆนะครับ ใส่เข้าไปใน เหรียญที่มันราคาต่ำๆนะครับ แล้วมันยังคงมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพื่อขยับขยายเงินของเรานะครับ ก็เรียนให้ทราบแบบนี้ ส่วนวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ดาวโจนส์ก็ยัง ปิดอยู่นะครับ แล้วก็มันยังคงบวกอยู่นะครับ เมื่อดาวโจนส์ยังคงบวกแล้วมีไซส์มีทิศทาง sideway up ขึ้นไป ในที่ถัดไปราคาของเหรียญคริปโตก็จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เราก็มีความหวังกันต่อไปนะครับ ทุกคนครับ ทำกำไรกันนะครับ ขอให้เริ่มลงมือทำได้เลยนะครับ แล้วก็ ฝากเงินได้เลย แล้วแต่ท่านนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ จะชอบแบบไหนอะไรยังไงท่านก็ฝากแล้วก็ลงมือทำแค่ต้องลงมือทำเท่านั้นนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ มาดู indicator ของลุงนะครับว่าลุงใช้งานยังไง แล้วก็ ไม่ใช้อะไรบ้าง แล้วใช้อะไรบ้าง แล้วดูจากอะไรนะครับ ก็พิจารณาดูนะครับ ท่านก็จะได้นำไป เป็นชั้นเชิงในการที่จะวางกลยุทธ์ในการ ทำกำไรนะครับ ลุงก็ขออวยพรให้ทุกคนนั้นทำกำไรได้สมใจนะครับ ฝากกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ channel นี้นะครับยังไม่มีผู้ที่ <laughs> สมัครสมาชิกเข้ามาเลยนะครับ เป็นหลายอาทิตย์แล้วนะครับ ก็อยากจะเรียนให้ท่านทราบว่า สมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับ ครั้งหนึ่งก็ หากเป็นสมาชิก หนึ่ง เดือนนะครับ ก็ราคามันก็มันแค่ไม่กี่บาทนะครับ ก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวนะครับ เปรียบเทียบกับค่า แต่ว่า มันเป็น มีมูลค่ามากมายกับลุงนะครับ เพราะว่าเป็นการสนับสนุนช anel นี้ให้ได้อยู่ต่อต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.